คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตีบอสนกยักษ์ทำยังไงไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือมาคาบไข่อันนี้ ไข่เพื่อเรียกบอสออกมานะครับอันนี้เลยคาบประมาณ1ใบ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่เนี้ยไปวางที่ ตรงที่จุดที่บอสเกิดนะของผมเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ นี่เลย อยู่ตรงนี้ก็จะเอาไข่ไปวางไว้ตรงนี้ครับ อย่างต่อมานะครับที่เราต้องเตรียมก็คือระเบิดครับกับพื้นหิน ก็คืออันนี้ระเบิดอันระเบิดเนี่ยเราจะมาใช้ระเบิดตรงแร่นะครับแร่สีฟ้าที่บอสมันเสกออกมาเพื่อดูดเลือดเราจะเอาเนี้ยไประเบิดแร่สีฟ้าของมันครับแล้วส่วนพื้นสะพานดินเนี่ยไอ้สะพานดินเนี่ยเราก็จะต่อไว้อย่างนี้ เพื่อที่เราจะข้ามไปแบบง่ายๆนะ นี่เราวางรอไว้เลยก็ได้เพื่อที่แบบว่า เราจะได้ไม่ต้องมาวางไว้ที่หลัง วางไปเลยเพราะว่าบอสมันจะบินนะครับบินไปมั่วๆแล้วมันก็จะไปอยู่ตรงนั้น ซึ่งเราตีไม่ถึง เราก็วางไว้เลย นี้ ใส่ไว้เตรียมพร้อมไว้ก่อน ไปหรือเปล่าไม่รู้แต่เราก็เตรียมพร้อมไว้ก่อน นี่แล้วก็มีระเบิดนี่แล้วแต่นะว่าจะเอามากี่ลูกกัน นี่ครับแล้วก็เป็นพวกบัฟต่างๆแล้วก็ยาอะไรอย่างนี้นะเตรียมให้พร้อมแล้วก็โล่ อันนี้แล้วแต่คนนะว่าจะใช้ไหมแต่ผมว่า อันโล่นี่ก็จำเป็นอยู่นะ ส่วนเซตการใช้นี่แล้วแต่คนว่าชอบอะไรนะเมื่อเราพร้อมทุกอย่างนะเลือดเต็มอาหารเต็มแล้วก็ปั๊มไปเลย บัฟนะ มีบัฟเท่าไหร่ใส่ให้หมด นี่ผมก็เริ่มกินทีละอันเลย กินเข้าไป มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เสร็จปุ๊บผมก็วางไข่ แล้วก็ตีเลย ตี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  พอแสงมากดโล่นะโล่กัน โอเควิ่งตี โล่กัน โอเคตี โล่กัน โอเคตี ดูนะอันนี้ผมใส่แหวนดูดเลือดนะเห็นไหมเลือดเต็มแล้วแป๊บเดียว ดูดอย่างไวอันนี้นะ แร่มันออกมาแล้วเราดูแสงมันดีๆนะว่ามันดูดที่อันไหนนะ โอเคมาตรงนี้ ถ้ามันดูดที่อันไหนเราให้เราเอาระเบิดไปวางไว้ที่ตรงนั้นนะครับ อันนี้โล่ โอเคสวยนี่นะมันเราก็วางเข้าไป นี่มันดูดอันนี้ โอเค ตี โล่โล่โล่ตี สวย ดูดอันไหน ไม่ดูด ตีตีตี ตีวนไป ตีวนไป เฮ้ย โอ้โห นี่อีกนิดเดียว โอเค ระเบิด ระเบิด โล่ โอเค สวย โอ้ โล่ โอเค ระเบิด ตี โล่ ตี ตี ปรับ ปรับ ปรับอีกนิดเดียว ไป จบ เรียบร้อย แค่นี้เอง คือเราก็ดูแสงมันดีๆนะว่าแสงอะมันพุ่งไปที่อันไหน ให้เราเอาระเบิดไปวางเลย นี่ ดูระเบิดนะ อันนี้ นี่ระเบิด เห็นไหม อันเนี้ยคือทีเดียวแตกเลยนะ แค่นี้ เราไม่ต้องเอาแบบ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไอ้จอบอันเนี้ยไปขุดเนี่ย มันช้า เราเอาระเบิดวางเลย นี่ แค่นี้เอง ง่ายๆ ถ้าข้อมูลอันนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ